โอเคครับ โอเคพี่ผมเข้านะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ครับ movement หน่อย โอเค โอเคครับ
สำหรับประเทศไทยของเราก็มีนักกีฬาที่ผ่านเข้าแข่งขันในรอบสุดท้าย
โตเกียวความร่วมมือครั้งสำคัญ เพื่อการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ ครบทุกช่องทางในประเทศไทย ไม่ว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกกี่ครั้ง นักกีฬาสายเลือดไทยก็พร้อม Start Your Impossible ทุ่มเททุกความมุ่งมั่น ฝ่าฟันทุกอุปสรรค เดินหน้าก้าวสู่สนามแข่งขัน ที่มีเสียงเชียร์ของคนทั้งชาติ ดังก้องอยู่ในหัวใจ คน
ชวนคนไทยทุกคนรวมพลังกันในการส่งกำลังใจ ส่งใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยสู้ศึกโอลิมปิกโตเกียวเกมส์ในการอัญเชิญธง
ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาของไทยทุกคนทุกชน จึงอยากเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศมาร่วมส่งกำลังใจ
รัฐบาลขอส่งแรงใจให้กับคณะเจ้าหน้าที่และนักกีฬา และตัวแทนทีมชาติไทยทุกท่าน ที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านทุ่มเท มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อชื่อเสียงและชัยชนะมาสู่คนไทย
ที่ทำให้เกิดงานในครั้งนี้เกิดขึ้น เรียบร้อยไหมเอ่ย กลับเรียนเชิญท่านอยู่ด้านบนเวทีต่อก่อนนะคะ แล้วก็เชิญแล้วนะคะที่เราจะมาทำพิธีอัญเชิญธงชาติไทย ให้โบกสะบัดถึงใจคนไทยการเตรียมความพร้อมฝึกซ้อม และเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเรา เชิญเลยค่ะ ธงสะบัดธงชาติไทยของเรานะคะให้สว่างไสว ปรบมือดังๆได้เลย เสียงปรบมือไม่ขาดสายดังมาเรื่อยๆได้เลยค่ะขอบคุณนะคะบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน เอ ไอ เอส ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะบริษัทไอหนึ่งนะคะ และนอกเหนือไปจากนั้นนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ขอบคุณนักกีฬา
ครับ จากการที่มีการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็คือเป็นการวิ่งธงชาติไทยนำชัยสู่ชัยชนะในกีฬาโอลิมปิก ที่โตเกียวในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึงวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ โดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มาเป็นประธานในการ ทำพิธีเปิดวิ่งการวิ่งธงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการวิ่งธงเนี่ยเราก็จะวิ่งไปทั่วประเทศ ประมาณ สี่พัน หกสิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งเท่ากับระยะทางที่บินจากประเทศไทยไปสู่โตเกียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มาเป็นกำลังใจนะครับเพื่อให้นักกีฬาชาติไทยประมาณ สี่สิบ คนกับการที่จะได้ไปแข่งโอลิมปิกก็ มีความ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีความมั่นใจว่า ในการแข่งขันโอลิมปิกคราวนี้ประเทศไทยเราก็ยังคงได้ เหรียญทองกลับมาเป็นของขวัญให้กับประเทศไทยในภาวะวิกฤตของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับนี่คือกำลังใจของพวกเราที่ส่งใจให้กับนักกีฬาสู่โอลิมปิกครับ ครับ เรื่องของวัคซีนที่จะจัดสรรให้นักกีฬา ทางผู้ว่าก้องศักดิ์ ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ทำบัญชีรายชื่อทั้งหมดส่งไปให้กับกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข รับปากแล้วว่าแน่นอนทางนักกีฬาที่จะไปทำการแข่งขันหรือไปทำการเก็บคะแนนในการแข่งขัน โอลิมปิกในช่วงระยะเวลานี้นะฮะก่อนที่มีโอลิมปิกก็ต้องมีการ ไปเก็บคะแนนแล้วก็ช่วงการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาและ เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เป็นของประเทศไทยที่จะเดินทางไปสู่โตเกียวทุกคนต้องได้รับวัคซีนเรียบร้อยก่อนวันเดินทาง
ตอนนี้ฉีดไปหลายสมาคมแล้วครับ
ครับ ครับ
เรื่องของมาตรการต่างๆครับตอนนี้เราได้ประสานกับทางญี่ปุ่นไหมครับว่านักกีฬาของเราเนี่ยอยู่ใน
เราก็ได้รับแจ้งนะครับว่าในส่วนของนักกีฬานะครับได้มีการสอบถามจากทางโอลิมปิกสากลนะครับว่าได้มีมาตรการในการฉีดวัคซีนหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าทางโอลิมปิกสากลเนี่ยเขาก็จะมีโครงการที่จะช่วยเหลือจากรัฐบาลจีนนะครับถ้าประเทศไหนเนี่ยมีความเดือดร้อนต้องการที่จะให้เขาช่วยเหลือในเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็ให้แจ้งความจำนงไปที่โอลิมปิกสากลได้นะครับแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยเราได้แจ้งว่ารัฐบาลไทยเราให้การสนับสนุนนะครับและปัจจุบันก็ได้เริ่มฉีดวัคซีนให้กับนักกีฬาที่ไป qualify หลายสมาคมแล้วครับ
สุดท้ายครับว่ามั่นใจว่าจะได้สักกี่โควต้าครับใน
ตอนนี้นะครับก็เรายังมองไว้อยู่ประมาณสัก สี่สิบ บวกนะครับก็อยู่ที่การประเมินสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับก็ยังเป็นตัวเลขที่เราประมาณการเอาไว้ประมาณนี้ครับครับ ครับ